สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 10 กรกฎาคม เป็นวันเสาร์จ้า มาอัปเดตความคืบหน้าของบ้านสวนจันทร์หอมหน่อยจ้า ได้ไล่เชื่อมคานหลังคาแล้วจ้า แต่ฟ้าฝนบรรยากาศก็บ่เป็นใจค่ะ ทั้งฝนทั้งแดดเลยค่ะมื้อเนี่ย ก็ได้เริ่มก่อครัวก่อห้องน้ำแล้ว นี่ก่อแล้วจ้ะ อันนี้ผนังครัวจ้า ก็ได้สองด้านแล้ว ด้านบนเราจะใส่ไม้ระแนงจ้า เบิ่งดูพี่น้อง ฟ้าฝนก็มื่นค่ะ มื่นฝนมาแล้วเด้อค่ะ นี่ก็ผนังครัว ก็อิฐขึ้นมาหกก้อนค่ะ หกก้อน แล้วด้านบนจะใส่เป็นไม้ระแนงค่ะ ทำโล่งๆ ค่ะ ต้นไม้ด้านหลังเมื่อวานก็ได้เอารถแมคโครมาปรับ ขูดต้นไม้ไอ้พวกต้นกระถินออกแล้ว กระถินริมรั้วออกแล้ว อันนี้เหลือแต่สนอินเดีย เดี๋ยวสนอินเดียเราก็ปลูกขึ้นมา มันเป็นแนวกันลม อันนี้ตัวบ้าน เราจะใช้แผ่นแซนด์วิชของบริษัทปิงปองมาแอ้มนะคะเด้อ เราจะบ่ก่ออิฐจ้ะ อ่ะ นายช่างไล่เก็บละ แล้วคาดว่ามื้ออื่นก็คงจะได้ทาสี ถ้าฝนบ่ตก ถ้าฝนบ่ตกนะคะเด้อ อันนี้ห้องน้ำค่ะ นี่ประตูห้องน้ำจ้ะ ตรงนี้คือประตูห้องนอนนะคะ ห้องนอนเปิดเข้าค่ะ นี่ผนังห้องน้ำ
เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง ฮะ เป็นอะไร เงียบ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  ฮะ
อันนี้ห้องนอนที่หนึ่ง
เออเดี๋ยวแม่ก็มา
อันนี้ก็ประตูห้องน้ำ ห้องน้ำ มันจะเป็นสองห้องค่ะ แบ่งครึ่ง
เจ้าจะไว้คนยึดเราไปซื้อ
จะเป็นห้องน้ำสองห้องนะคะ
ยาก ว่าอันนั้นนะสุดนั่นนะถูกแล้วเพราะยังไงมันก็ต้องไปสุด โอ้
จ้าเบิ่งวิวรอบๆข้างค่ะ วิวรอบข้าง
ตัวแม่แต่งตัวแม่แต่งตัวไปลูก
นู่นบ้านข้างๆ หลังบักย่างใหญ่เลยค่ะ เห็นบ่คะนู่นสองสั้นหลังบักใหญ่ แล้วบ้านนี้ข้างๆนี้ก็กำลังสร้างคือกัน เห็นแต่ตัวบ้านขาวๆนิดนึง นี่ก็เป็นบ่อปลา ของบ้านโน่นค่ะนู่น บ้านโน่น จ้า อัปเดตความคืบหน้าแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ